งานงอกครับพี่น้อง เด็กหน่อยเรียนรถ <laughs> โอ้ย <laughs> ไปไหนเตะมา
ดันมาดันไว้ให้ดัน
บ่บ่บ่มันต้องมาก่อพี่ก็ได้
บ่ดันไปก็ได้
บ่
ดันเพราะไหนรถคันนั้นอวยคือหันเลยไปขับน้ำคุณได้นะ
โอ้ขันยกมือขึ้นนี่ไหลเลยนี่
ไปเถอะ ทางมุ่นตรงมาแล้วเอ๊ะ
ฮะ
จะขึ้นเครื่องมาอีกกันหมดละ ไปกันเครื่องไป
เอ้ยมีแต่ขี้ตมเดี๋ยวนะครับพี่น้อง งานงอกครับ จะเห็นยัง ฮะผู้เบา ว่าสูบยาหลายมันเป็นจังซั่นแหละ <laughs> โอ้ เอา มันต้องก่อกันไว้เหรอมันต้อง
เพราะว่าอะไรมือดันกันตามใส่ไว้ก็ได้
เออ ยานมันไหลครับ
แล้วแล้วนะตัวยางมันแล้วนะ
ตอนนี้กำลังทำการครับพี่น้อง ไปเอารถแมคโครครับคันหนึ่งมาดึงไว้
กำลังสิกู้กำลังสิกู้
โอ้ กำลังสิกู้ชีพบอกหน่อย
คือไหลลงมาขึ้นไปเจ้าของยังไหลลงมา
มันบ่แม่นเด้อมันบ่ไหลแล้วมันเดี๋ยวเฮ็ดเบี่ยงลงไปอีกว่ะ
นี่ไหลครับพี่น้องยกมือขึ้นมาได้ตอนนี้ ลักษณะรถคือสิตกในสาแล้วนะครับ ภูมิใจไหม ฮะรู้สึกยังไงบ้างสัมผัสคนขับก่อน ฮะเป็นยังไง <laughs> เอาอะไรครับกำลังหัดใหม่ กันมันห้องใส่บ่ท่านว่าหันนี่ คือสิหัวเก๋งจุ่มน้ำแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ยกมือขึ้นมาได้ กันยกมือขึ้นนี่ไหลนะครับ คุณ อ๋อโจกำลังไปเอาซานีมานะครับ เดี๋ยวมาดึงขึ้นโอ้ จังไรนะครับเอา ซอยกันไปกู้กันไป อ๋อมาหอดแล้วครับพี่น้องรถไมคโคร ตัวซอยมาแล้ว งานการแทนที่สิเดินบริแมนครับ โอ้ยากน้ำอีก มือหน่อยมาเอามาเฮ็ดไว้จังสิ <laughs> หวาดเสียวแห้ง เอา มาหอดแล้วครับ หาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ขึ้น ไผสิขับคันใดมาเอาเด้อ อย่าบอกให้ไกลหน่อยเลย ให้เขาเอาขึ้น เดี๋ยวให้โจมาครับ อันนี้ แทนที่ว่านี่คำแล้วผุนปั๊บหลุด
เพราะมันมื่นแล้ว ยางมามันมื่นเลย
อ๋อนะครับ ท่านผุนเดี๋ยวสิให้เบ้าโก้ขึ้นไปครับ ฮะ เสียจังไหน
ข้ามเอามือไปข้ามลัดทั้งนั้นบ่ มือไปข้ามลัด หมุนได้บ่ล่ะ
หมุนบ่ได้
เขาข้ามเมื่อกี้บ่ จะลงทั้งลุมมันบ่
เดี๋ยว คัน เจ้าคัน คันเขาเอามือมาค้ำ มาค้ำแท็กนี่เลย
ไปเป็นอะไร
เดี๋ยวเด้อ เอาบาโก้ครับ ขึ้นแล้ว เอาแท็กไหน เอาแท็กล่างบ่ เหลือแต่เด้อ เอาแท็กไหนก็ได้ แทนที่งานเขาจะเดินสิขุดอยู่พุ่นก็บ่ได้ขุดมาเอารถขึ้นมาดิ หาหม่องยืนดีๆกันครับ พยานมันไหลลงกันเด้อ เป็นงานยากครับพี่น้องโอ้ เบิ่งแล้วก็ลุ้นไว้นำ ทั้งเบิ่งทั้งลุ้นครับ มันจะยืดแขนไก่ไปบ่ล่ะ มันจะยืดแขนไก่ไปบ่ล่ะมันจะได้ย่างไปหม้อเด้ เอาไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิดีกว่าเดี๋ยวเจ้า เอาสิดีกว่า ขุดขุดขุดหนีเลยเป็นยัง ฮะ
แค่นี้เลย
ว่านี่
กดเลยบ่ กดไปเลย
ไปเลยพร้อมแล้วก็ปิดเที่ยงหมุนไปข้ามได้
กดไปเลยกับสลิงไปเลยบ้านนี่สลิงข้ามข้างใน กดเลยนี่
มันว่าสูดไว้วันไหนดอก นี่คมนี่ไว้นี่
ถามกูรู้กัน
ไปไปหัน ไปจังเที่ยงน้ำหนักมันจังได้สะกู้ลงมา
เฮ็ดทางเฮ็ดทางยางอีดีซะก่อน
แล้วก็หมุนหมุนไปหันแล้วก็ข้ามไว้ซะก่อน เออข้ามหลังมันมา ละคอยมันจะเที่ยงมันจะน้ำหนักมันได้
ไปไหนหน่อย
เออเลยลงมาเบิ่ง
กดเลย
ผมไว้ ถ้ามันข้ามือรถมันสิท่วมไปจังไหนยัน นี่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 แบมือออกแบมือออก เออนั่นละหนีไป ไปรถ บ่หนีแขนนี่หนีแขนแขนแขนกันรถ หนีแขนที่เรื่องสิเอ๊ะจำแขนแขนเลยเดี๋ยวไปไปนอนน้ำรถ เอาตอนนี้เท่านี้เออนั่นละเหน็บไว้วันเหน็บไว้ลง เออนั่นละไปถึงไปสลิงบาดนี่เลย เอามันโค้งจับจับผีเขาเลยลงไปนะ ไอ้ควายยกมือขึ้น ไอ้ยกมือยกมือ ไอ้ควายยกมือใจเงี้ยเหรอ
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ไปไปไป ไปไป
กำลังลุ้นครับพี่น้อง <laughs> นี่คืองานยากครับ <laughs> เอาได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว โอ้ ใจหายใจความครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ หาเรื่องยาก แม่
โอ้ยเราต้องไปได้ฝาผมมันจะตกเลย
ฮะเอาจากไหนก่อน
มันจะตกเลยฝา
<laughs> เอาลงกันเลยวะ ขึ้นแล้วครับพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับที่เขามาเบิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามในช่องอุบลดัมซิ่งครับ ภารกิจการเก็บกู้กะ ขึ้นแล้วแล้วล่ะ ว่าหันเห็นหวาดเสียวซื่อ
ย่างไปที่ไหนสิแค่นี้ให้ตั้มนี่
ใครอยู่ตัวเดินถึงสีเก่าแต่ตัวเดินก็แห้งอยู่นะครับ <laughs> เอาเอาขึ้นมาจอดไว้ดีกว่า ขายซะว่าเนาะเจ็ดแสนมีคนซื้อป่ะครับนี่พี่น้องใครผู้ใดซื้อก็มาเด้อขายเลย <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับในช่องอุบลดัมซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อนะครับพี่น้องครับเอาอำลาพระจากพี่น้องแล้วกับภารกิจการเก็บกู้รถนะครับ มาร์คที่สองร้อยนะครับ แล้วเรียบร้อยครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อย ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ